Mangkapon.com.
ถ้าตัวใหญ่สู้แทนมันแล้วเนี่ย
สัตว์ประหลาดตัวซ้ำหมดก็ยังสู้บ่ได้ป้านนี้ยังมีหนามาเดินตลาดอีก ไปไกลๆร้านกูเลยนะค่ะบอกให้ไปยังบ่ไป
โอ้ยร้อนจริงๆ เสียงนี้คุ้นๆ ไอ้แดงไอ้แดงลูกพ่อเฮ้ยกลับมาแล้วเหรอลูกมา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 ให้พ่อกอดให้หายคิดถึงหน่อยลูก <laughs> อ้าวมันเห็นควายเป็นพ่อกอดควายเฉยเลยพ่ออยู่นี่ เฮ้ยชีวิตคนเรามันต้องล้มให้เป็นจำไว้นะลูกจะเล็กหรือใหญ่ไม่สำคัญแต่อย่าจืดจำไว้อย่าจืด ชีวิตต้องเข้มข้นต้องครบทุกรสชาติเหมือนมาม่าต้มยำกุ้ง สู้ลูก เป็นไงลูกแซ่บลืมเศร้าเลยไหม เส้นติดปากลูกปาดทิ้งนิดอายเขาดีมากลูก สู้ต่อไปลูกสู้เหมือนมาม่าต้มยำกุ้ง ตักเข้าไปลูกนั่นอย่างนั้นนะลูก สู้ต่อไปนะลูกอย่าลืมขอบคุณมาม่าคนนะ